สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วกับ ช่องครูข้างบ้านนะครับในรายการพักกลางวัน Podcast นะครับก็คราวนี้จะมาทั้ง2เวอร์ชันเลยก็คือเวอร์ชันที่เป็น Podcast แล้วก็เวอร์ชันที่ตั้งใจจะเอาไปลงเป็น YouTube นะครับ เราไม่ได้จัดพอดแคสต์เนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วด้วยสาเหตุที่ว่าเรา มีการผมเองมีการที่โรงเรียนมีการสอบปลายภาคนะครับพอมีการสอบปลายภาคเสร็จปั๊บแน่นอนครับสงครามของนักเรียนคือการสอบปลายภาคแต่สงครามของครูเนี่ยก็คือการทำรายงานทำเอกสารการทำคะแนนต่างๆให้นักเรียนในช่วงของหลังสอบปลายภาคนะครับก็จะมีเอกสารเยอะแยะขึ้นมาเลยนะครับและในระหว่างนี้มันก็มี จริงๆสถานการณ์ถ้าทุกคนรับทราบกันดีก็คือว่าสถานการณ์ของ Covid-19 นะครับมันก็มาตั้งแต่ตอนต้นปีละต้นปี 2563 มาแล้วนะครับแต่มันมาหนักเอาตรงช่วงนี้แหละครับช่วงประมาณที่ว่าเด็กนักเรียนสอบปลายภาคกัน ทำให้อะไรหลายๆอย่างนะครับ มีผลมากมีการผมว่ามันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยนะครับทีนี้ผมจะมาพูดในประเด็นของส่วนที่เป็นเกี่ยวกับการศึกษาเท่าที่พอจะตั้งข้อสังเกตได้นะครับก็ สำหรับ ที่จะพูดในประเด็นอย่างแรกเลยก็คือ อยากจะพูดถึงมากเลยก็คือว่า ถ้าเราไปสังเกตดีๆนะครับตัว Covid-19 เนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำเยอะมาก ถ้าพูดในประเด็นของความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษานะครับก่อนอื่นสำหรับคนที่ดูใน YouTube นะครับใครที่ดูใน YouTube นะครับก็จะบอกให้รู้ก่อนเดี๋ยวผมก้มๆเงยๆดูอันนี้เป็นจดปกติเวลาอัดพอดแคสต์นะครับจะจดหัวข้อหลักๆของมันไว้เพราะว่าต้องการให้มันตรงประเด็นแล้วก็ให้มันครบประเด็นที่ต้องการจะพูดมากที่สุดนะครับ Covid-19 สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนของผมเนี่ยมันมีผลอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับมันมีการกระชับเวลาสอบปลายภาคให้เข้ามาใกล้กว่าเดิมนะครับกระชับมาเพราะว่ามันเหมือนว่าสถานการณ์พอเริ่ม จะหนักขึ้นเรื่อยๆ ทางกระทรวงทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ แจ้งมายังทางโรงเรียนว่าถ้าจัดสอบปลายภาคพยายามจัดสอบปลายภาคให้เร็วที่สุดเท่าที่จะจัดได้นะครับมีผลอะไรต่อ นักเรียนผมอีกก็คือเราไม่มีงานปัจฉิมนิเทศนะครับหลายๆโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีงานปัจฉิมนิเทศกันตั้งแต่เดือนมกราปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภาแต่โรงเรียนของผมโดยปกติแล้วเราจะรอให้สอบปลายภาคกันก่อนนะครับแล้วเราถึงจะจัดปัจฉิมนิเทศแต่ตรงนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็แจ้งทำหนังสือแจ้งมาว่าเมื่อสอบเสร็จแล้ว งดจัดกิจกรรมใดๆที่เป็นการรวมกลุ่มกันของนักเรียนทำให้ปัจฉิมนิเทศตอนเริ่มต้นของเราเนี่ยเราประเมินว่ามันไม่น่าจะรุนแรง ก็เลื่อนก่อนจนกระทั่งพอมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เลยเลื่อนไม่ได้ก็ยกเลิกกันไปนะครับก็เลื่อนเกี่ยวกับการรับสมัครการสอบคัดเลือกเข้าเรียนในระดับชั้นม.1 กับม.4 นะครับวันนี้ ก็มีข่าวออกมาแล้วว่ามีการเลื่อนสมัครมีการเลื่อนสอบแม้กระทั่งมีการเลื่อนเปิด เทอมหรือเปิดปีการศึกษา 2563 ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมเลยล่ะครับเรามาดูสิ่งที่ส่งผลต่อ การสอนของครูบ้าง Covid-19 ส่งผลอะไรต่อครูบ้างนะครับก็1ครับ พวกเอกสารพวกรายงานเนี่ย ก็จากปกติที่ว่าเราค่อยๆทยอยส่งนะครับแต่พอมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นปั๊บมันก็จะเกิดนโยบายที่ว่า work from home นะครับ ครูก็จะต้องทำงานอยู่ที่บ้านซึ่ง เอกสารของครูโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการข้อมูลของนักเรียนครับข้อมูลของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆที่ จะอยู่ในของครูแต่ละกลุ่มอยู่ในแต่ละงานเพราะนั้นจะต้องมีการระดมข้อมูลกันซึ่งถ้าตอนที่เป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยเราก็เดินกันไปที่ห้องไปเดินไปที่กลุ่มสาระต่างๆเพื่อที่จะขอข้อมูลได้ไม่ยากแต่ปัจจุบันก็ ในตอนที่ทำงานกันครับก็อาศัยใช้ LINE ใช้ Inbox ของ Facebook นะครับอาศัยการโทรก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่คุ้นเคยนะครับมันเลยแบบ ขาดนู้บ้างลืมไอ้นี่บ้างนะครับมันก็เลยเป็นปัญหาของการทำงานทำให้เกิดสภาวะความเครียดเร่งกับเวลาเข้ามาด้วยแล้วกันก็ เกือบทุกประเทศที่มีผลกระทบที่โดนผลกระทบตัวนี้ไปเนี่ยเขาจะมีการสอนออนไลน์เกิดขึ้นนะครับการสอนออนไลน์ไม่ว่าจะใช้ โปรแกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Zoom ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Teams เนี่ย ตรงนี้แหละครับมันส่งผลต่อครูแน่นอนก็คือว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยพอผมดูแล้วว่า ถ้าเปิดเทอมตามปกติประมาณวันที่16พฤษภาเนี่ยน่าจะไม่ทัน และดีไม่ดีอาจจะเลื่อนไปจนถึงมิถุนากลางเดือนมิถุนาก็คือเลื่อนไปเดือนนึงตอนนี้ที่ผมคิดไว้แต่ตอนนี้ข่าวค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าน่าจะไปจนถึงวันที่1กรกฎาคม และถ้าสถานการณ์ณเวลานั้นยังไม่ดีขึ้นแต่การศึกษาจะต้องดำเนินไป การสอนโดยใช้ระบบสอนออนไลน์ก็เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ครูหลายๆท่านนะครับนอกจากตัวผมเองแล้วผมเชื่อว่าครูอีกหลายๆท่านเนี่ยเริ่มแล้วครับเริ่มที่จะลองหาระบบหรือหาโปรแกรมที่สามารถสอนได้นะครับการสอนผมก็มองว่ามันหลายแบบนะครับสอนอย่างเช่นถ้าเมื่อก่อนผมทำก็คือสอนแล้วบันทึก เช่นผมใช้ iPad ผมบันทึกหน้าจอผมเอาไปโพสต์ใน Facebook ให้เด็กเข้ามาดูได้หรือสอนแบบไลฟ์ใช้Facebook นะครับใช้ Facebook ก็ได้ครับแต่2ตัวนี้ มันจะมีปัญหาก็คือว่ามันจะเป็นลักษณะของการสอนทางเดียวก็คือผมพูดแล้ว การตอบสนองหรือปฏิกิริยาตอบสนอง ตอบโต้ของผู้เรียนไม่ค่อยมีอย่าง Facebook เนี่ยเราอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าแม้โอเคเขาคอมเมนต์เขาอะไรได้แต่ หนึ่งละมัน delay ไปประมาณ 3-5 วินาทีอะครับ 2เขาก็ได้แค่ข้อความเขาไม่สามารถส่งเสียงส่งอะไรมาได้ เพราะนั้น การสอน มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านพูดไว้นะครับว่าการสอนจริงๆแล้วมันไม่ควรเป็นลักษณะของการสอนที่เป็นทางฝ่ายเดียวทางเดียวก็คือครูผู้สอนไปถึงนักเรียนแต่เราไม่ได้รับปฏิกิริยาตอบสนองหรือไม่ได้คำตอบไม่มีการตอบโต้กันระหว่างครูผู้สอนเนี่ย การใช้ โปรแกรมในการสอนที่จะเป็นการตอบสนองได้มันจึงจำเป็นส่วนตัวผม ได้ลองแบบจริงๆจังๆก็คือตัว Zoom นะครับตัว Zoom ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ปกติผมใช้iPad สอนต่อเข้าคอมต่อเข้าโปรเจคเตอร์แล้วเราก็ให้เด็กดูสิ่งที่เราจดบนโปรเจคเตอร์ผมไม่ค่อยได้ใช้กระดานไวท์บอร์ดเท่าไหร่นะครับพอใช้โปรแกรม Zoom เนี่ยมันใช้ได้ มันสามารถจับภาพหน้าจอ iPad เราแล้วไปขึ้นตรงตัว share screen ถ้าใครใช้ Zoom เราเห็นว่ามันจะมีลักษณะของการ share screen ไปมันใช้ได้นะครับในเรื่องของการสอนออนไลน์เราพบว่าการสอนออนไลน์เนี่ยในระดับของมหาวิทยาลัยนะครับเท่าที่สังเกตแรกๆก็โอเคหลังๆเริ่มเจอปัญหาครับเริ่มเจอปัญหาอย่างเช่น การวัดผล บางคนเน็ตมีปัญหาเข้าไม่ได้การวัดผลออนไลน์มันมีผลหมดเลยหรือการสอน คือต้องยอมรับอย่างนึงว่าบรรยากาศในห้องเรียนนะครับมันเป็นบรรยากาศมันมีความขลังทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเราต้องจดจ่อกับสิ่งที่อาจารย์กำลังจัดการเรียนการสอนอยู่ทีนี้พอเราเรียนผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือผ่านหน้าจอคอมเนี่ยโอเคอาจารย์อยู่ในหน้าจอแล้วก็จริงแต่ความรู้สึกครับความรู้สึกแบบ สมาธิจดจ่อเนี่ยมันจะน้อยลงเยอะนะครับมันน้อยลงเยอะและที่เป็นปัญหาต่อก็คือ สมมุติว่าเราเรียนอยู่ที่บ้าน สิ่งที่เราจะเจอก็คือหมูหมากาไก่ที่เราเลี้ยงไว้ก็จะส่งเสียงบ้างที่ผมเคยเห็นใน Twitter ผมก็ขำนะครับที่ว่ามีนักศึกษากำลัง present วิจัย present ให้อาจารย์เขาดูผ่านทางเนี่ยครับผ่านทางโปรแกรม Zoom หรือผ่านทางMicrosoft Teams เนี่ยนะครับและในระหว่างนั้นอ่ะบ้านเขาเลี้ยงหมาหมากัดกันครับ ใจหนึ่งก็สงสารเขาใจหนึ่งผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆอย่างตรงที่ว่าคืออาจารย์เขาก็เข้าใจนะครับอาจารย์เขาก็เข้าใจทำให้รู้สึกว่าในวันที่แย่ๆมันก็จะมีอะไรให้ขำบ้างหรือที่เจอปัญหาก็คือว่าบางทีเรียนอยู่ แม่เรียกบ้างพ่อเรียกบ้างทำให้สมาธิจดจ่อมันไม่มีเลย หลายๆคนนะครับเขากลับบ้าน เขาเรียนออนไลน์แต่บางทีพื้นที่ที่บ้านเขาเนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ต 1ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ต2ใช้อินเทอร์เน็ตมือถือปรากฏว่าอินเทอร์เน็ตหมด มีปัญหาขึ้นมาทันที นะครับหรือการความสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรบางทีทำข้อสอบอยู่ทำข้อสอบระบบออนไลน์อยู่ปรากฏว่า อินเทอร์เน็ตหลุด ตรงนี้ก็ต้องมาคุยกับอาจารย์ว่าขอสอบใหม่ต่างๆนานาเกิดขึ้น และสมมุติว่า ถ้าการสอนออนไลน์ที่จะเกิดขึ้นในระดับมัธยมขึ้นจริงเนี่ย สิ่งที่กระทรวงต้องระวังเกิดขึ้นเลยสิ่งที่กระทรวงต้องเตรียมตัวไว้เลยก็คือพวกนี้แหละครับมันมีจริงๆนะครับที่ บ้านของนักเรียน ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงจริงๆมันเป็นปัญหาที่จะต้องเตรียมแล้วครับเตรียมตัวแล้วว่าต้องเจอแน่นอนคือ O-Net ถ้าเราไปดูในพอดแคสต์คาบเก่าๆในรายการพักกลางวันเนี่ยผมจะพูดถึง คะแนน O-Net ผมจะพูดถึงว่าเรา วงการการศึกษาเราเนี่ยเราให้ความสำคัญให้น้ำหนักกับ คะแนน O-Net มากเกินไป นี่แหละครับมันส่งผลละ ส่งผลอย่างไรก็คือว่าถ้าจนแล้วจนรอดเราไม่สามารถ เปิดเรียนตามเวลาปกติที่ได้คุยกันไว้ว่าประมาณต้นเดือนกรกฎาคม แต่ทุกอย่างมันจะต้องดำเนินงานต่อไป O-Net เราต้องสอบ อาจจะใช้วิธีการสอนออนไลน์เข้ามาเกี่ยว เด็กที่บ้าน สัญญาณอินเทอร์เน็ตถึง ได้เริ่มต้นก่อนครับได้เริ่มต้นที่จะเรียนก่อนเราอาจจะมองว่าเอ้ยเดี๋ยวเด็กที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านเดี๋ยวพอเหตุการณ์มันปกติเราค่อยให้เขาเรียนก็ได้แต่เราอย่าลืมอย่างหนึ่งครับเราอย่าลืมอย่างหนึ่งว่า อย่าได้ตกใจไปนะครับเพราะว่าที่เสียงต่างๆเนื่องจากบันทึกที่บ้านนะครับ โอ้โหธรรมชาติแวดล้อมมากนะฮะ ก็เอาต่อเข้าประเด็นต่อเลยแล้วกันนะฮะก็ เด็กที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วถ้าเรามามองว่าถ้าจะให้เขากลับมา เรียน ตามหลังเพื่อน เมื่อสถานการณ์เป็นปกติแล้ว เรา กำลังมองเด็กสองกลุ่มที่เริ่มต้นไม่พร้อมกันแต่วันที่เขาจะทดสอบวันที่เขาจะถูกทดสอบด้วย การทดสอบระดับชาติหรือ O-Net เนี่ย มันเป็นวันเดียวกันแสดงว่าระยะเวลาที่เขาใช้ในการเตรียมตัวมันไม่เท่ากัน พอมันไม่เท่ากันปั๊บ เรายังให้น้ำหนักของ คะแนน O-Net เท่าเดิม ผมว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับมันไม่ยุติธรรมมันยิ่งทำให้ ผมนึกถึงบทความหนึ่งนะครับบทความหนึ่งที่พูดถึงเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับเป็นงานวิจัยนะครับที่เกี่ยวกับการเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโดยนนฤทธิ์ พิสัยระยะบุตรนะครับตีพิมพ์ครั้งแรกในเป็นบทความที่ ท่านเขียนไว้ใน หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2558 นะครับโดยรายละเอียดสรุปสาระสำคัญไว้ให้ดังนี้ก็คือว่าความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของไทยนะครับเมื่อเราพิจารณาถึงปัจจัยพื้นฐานที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นตัวนักเรียนเองไม่ว่าจะเป็นครอบครัวและไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเนี่ยพบว่าต่างมีส่วน ต่อการ เรียนรู้ต่อการรับรู้ของเด็กนะครับทำให้เกิดความเข้าใจทำให้เกิดการรับรู้ที่ไม่เท่ากัน และมันไปส่งผลต่อ test score ในที่นี้เอาง่ายๆก็คือคะแนน O-Net สังคมเรานะครับสังคมเราการศึกษาไทยก็ยังคงเอา test score เป็นหลักอยู่โดยงานวิจัยตัวนี้นะครับเขาบอกว่าปัจจัยทั้ง3ตัวโรงเรียนจะมีผลถึง 47% นะครับ ครอบครัว 9% และตัวเด็กเองอ่ะ 2% ตรงนี้แหละครับ ทำให้ผมตอนผมอ่านเนี่ยทำให้ผมเคลียร์เลยว่าเอ๊ะทำไมพ่อแม่ผู้ปกครองยอมจ่ายหนักๆเพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนเพื่อที่จะให้ลูกของตัวเองลูกหลานของตัวเองเข้าไปในโรงเรียนที่มีความพร้อมในหลายๆด้าน เราย้อนกลับมาจากสถานการณ์โควิดตอนนี้ ถ้าเราจะสอนนักเรียนแบบออนไลน์ แล้วเราวัดผล O-Net เราให้ความสำคัญมันเท่าเดิม มันจะยิ่งฉีกให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ของไทยอย่างชัดเจนขึ้น มันควรเป็นจุดเปลี่ยนในเมื่อเท่าที่เราสังเกตนะครับ ไอ้สิ่งไหนที่เราไม่เคยทำเราได้เริ่มทำกันตอน Covid-19 นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการ work from home ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนอะไรต่างๆรู้สึกว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่า Digital Transmission ผมรู้ออกเสียงถูกไหมนะ Digital Transmission เนี่ยเพราะนั้น ผมว่า น่าจะพลิกวิกฤตตัวนี้แหละครับเป็นจุดเปลี่ยน การศึกษา ให้เป็นการศึกษาเพื่อเด็กมากขึ้นให้เป็นการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ความสำคัญของเด็กมากขึ้นลดความสำคัญของ O-Net ลงไป เด็กเราก็จะเข้าเด็กก็จะเป็นพลเมืองในศตวรรษที่ 21 โดยที่เขาไม่รู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบ เขาไม่รู้สึกว่า ความเหลื่อมล้ำนี้ยิ่งกดให้เขาตกต่ำขึ้น ความทุกอย่างโอเคครับผมเข้าใจทุกอย่างมันไม่มีความเท่าเทียมกัน 100% หรอกครับแต่อันไหนที่เราควบคุมได้ เราควรควบคุมเพื่อเด็กเราหรือเปล่าล่ะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ในคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปแรกที่จะลง YouTube ด้วยนะครับจะพยายามตัดต่อลง YouTube แล้วก็พอดแคสต์ก็ติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆที่เคยให้ไว้แล้วก็อาศัยช่วงที่ เนี่ยนะครับหยุดยาวจนกระทั่งเดือนกรกฎาคมคงจะมีเวลาในการบันทึกพอดแคสต์มากขึ้นนะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังและติดตามนะครับแล้วเราเจอกัน ต่อไปนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเลยละครับกลับมาแล้วครับกับช่องครูข้างบ้าน กับรายการต่างๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับขอบคุณมากครับ